มาดูกล้อง G วัน ดับเบิลยู ของแท้และของปลอมครับ ของแท้กล่องจะสีซีดกว่านะครับ มาดูแกะกล่องดูนะครับ ของแท้จะมี ดับเบิลยู ดี อาร์ นะครับ ของปลอมไม่มีครับ ของแท้ซองใสจะจะขุ่นนะครับ ของปลอมจะใส มาดูขายึดติดกับกระจกนะครับ ของแท้จะเป็นสีใสนะครับ ของปลอมจะเป็นสีขุ่น นี่นะครับ เป็นสีขุ่นครับ ของแท้รับประกันสามเดือนครับ ของปลอมตัวอักษรจะไม่ชัดนะครับของแท้เลนจะนูนออกมานะครับ ของเทียมเลนจะบุ๋มลงไปนะครับ ของแท้แบตจะเป็นฟอยล์ห่อนะครับ ของขอบคุณที่ติดตามนะครับ